เดี๋ยวก่อน
โอ๊ย
จะหนีไปไหนเนี่ย
โอ๊ย ผ้าฉัน ดีนะใส่เสื้อผ้าแล้ว เป็นพวกโรคจิตหรือเปล่าตามมาเนี่ย
ใครโรคจิตเธอโรคจิตแก้ผ้าอาบน้ำจะบ้าหรือไง
เธอนั่นแหละโรคจิตเฮ้
โตจะป่านนี้แล้ว40 กว่าแล้วจะอาบแก้ผ้าอาบน้ำอีก
40 กว่าเลย เธอน่ะสิ50 กว่าไม่ใช่40 กว่าหรอกหน้าไปเยอะแล้ว
เพื่อนเธอไปไหนเพื่อนเธอไปไหน
นั่นน่ะสิเอ้า
ดีนะกูไม่เกี่ยวกูแค่25เฮ้ย
ไปไหนวะ
ไม่รู้
ยา
ไป
แต่แดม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 แต่แดมแต่ อุ้ย เหี้ยแหมตบทีนะกัดฟันเลยนะ
กูหมั่นเขี้ยวมานานแล้ว
อะไร
มึงอะไรเนี่ยเข้ามาขึ้นฝั่งกันหมดแล้ว
มันนี่ เวลาตบแบบตบให้เหมือนตลกเลยมึงตบนี่มันตึบมันเจ็บแต่มันไม่ดัง ตบไป
ไหม
เจ็บแล้วต้องให้ดัง
ตบยังไงตบยังไง
อย่างนี้ <laughs> รู้เปล่า
ตบแล้วขนตากูหลุดเลย
เล่นไม่รู้เรื่องไม่เป็นเลยเดี๋ยวไม่ชอบ
กระเทือนขนตาแล้วกระเทือนประสาทจำเยี่ยอะไรไม่ได้แล้วเนี่ยเล่นอะไรไม่ได้แล้วกูจำอะไรไม่ได้กูเล่นอะไรไม่ได้แล้ว
อีกแล้ว
ฮะ
กูเล่นอะไรไม่ได้เลย
อ๋อมึงสติไม่เสียมึงก็จำอะไรไม่ได้อยู่แล้ว
แต่งตัวก่อนให้เรียบร้อยก่อน
นี่
แต่งตัว
อะไร
บอกเขาว่าผมไม่ได้ตั้งใจจะ
ผมไม่ได้ตั้งใจ
ไม่ได้ตั้งใจได้ไง
เดี๋ยวค่อยคุยกันเดี๋ยวรอเพื่อนแต่งตัวให้เสร็จ
เตรียมชุดเตรียมอะไรมาเรียบร้อยเห็นไหม
มันบังเอิญ
ไม่ตั้งใจได้ยังไง
เฮ้ยนุ่งกางเกงให้ดีสิ
จะมานี่ไม่ได้ตั้งใจ
ไม่ใช่ตั้งใจเกินแต่ใส่ไหมแล้วมันกางเกงใส่เสื้อให้ดี
เอาหายเฉยไม่มีอะไร
แหม เอาฮะแหม มึงนี่นะ
มาเสื้อหาย
เอาอีกเอาอีก
นี่ อยู่ไหม
เอาคืนเลยนะ
ยังอยู่ไหม
เอาคืนนะ ได้วัน500ใครให้อ่ะ
เกี่ยวแล้วกับมึงใครให้อยากรู้ไปอีก
ไม่มีส่วนแบ่งเหรอเวลากูได้กูยังให้มึงเลยนะ
ไม่รู้มึงจะพูดอะไรก็แล้วแต่กูอารมณ์ดี
แน่ๆอารมณ์ดี อยู่เนี่ยเอาไงอ่ะ
ฮะ
จัดการเลย
สบายเลยนี่เสร็จเลยครับบอกตามตรงเลย
หน้าเหมือนหมอปลาเลย
จริงเลย จะบ้าเลยไง
คุณอย่ามาทำใส่ฉันนะ
อะไรจ๊ะ
ทำไมคะคุณเนี่ยเป็นโรคจิตหรือเปล่าชอบมาแอบดูผู้หญิงอาบน้ำหรือเปล่าคุณเตรียมชุดเตรียมอะไรมาเรียบร้อยเลย
ผมไม่ได้เป็นโรคจิต ผมได้เป็นทหารผมมาดูแลความเรียบร้อยก็เลยเดินเข้ามาก็มาเจอคุณพอดีก็เลยไม่อยากส่งเสียงดังเห็นกำลังอาบน้ำกันอยู่
โอ้ก็เลยเพลิดเพลินเลย
ครับผมเพลิดเพลินเจริญใจ
เป็นยังไง ค่ะ
สบายไปแล้วครับ สองคนกับเพื่อนครับพอเห็นคุณสองคนแก้ภาพนะผมก็สบายไปมือหนึ่ง
เดี๋ยวกูเรื่องพวกโรคจิตรู้ไหม
อิ่มอิ่มเอิบครับ
ขอดูดีๆก็ให้ดูแล้ว
ครับผม
ทำอะไรติดให้เสร็จสักทีสิเมกระดุมมึงเยอะจังเลย
เปล่าที่ติดช้าไม่ใช่อะไรอะ
เพราะอะไร
คิดไปว่า
<laughs> จะเล่นอะไร
ติดไปคิดไปกูจะเล่นอะไรดีนะ
กูก็ไม่ได้นึกอะไรมาเลย อะไรดี
มึงเคยนึกอะไรมั่งเหรอชีวิตมึงเนี่ย
ไม่นึกอะไรเลย
ฮะ หอมหน่อย
โอ้ดีดีดี หอมหน่อย
จะได้ไหม อย่ามัวคิดเหนียมอายไปเลยน้องเอ๋ยขอหอมหน่อย
จะหอมได้ยังไงอ่ะ
หอมเบาๆมีให้แก้มเจ้า เป็นรอย พี่ขอหอมเพียงค่อยๆ
รับรองว่าหอยไม่ดำ
หอยดำว่างามจริงหอย หากว่าน้องไม่คอยคิดดูสิหอยเหม็นฉ่ำ
ไอ้บ้ามึงยังต่อได้อีกเหรอเนี่ย
<laughs> กูนึก
กูร้องแบบนี้ยังต่อได้อีกเหรอ
มึงจะต่อเลย
กูร้องได้แค่นี้
นะบ้าจริงๆเชียว
หอมหน่อย
เพลงใครเพลงมันดิ เดี๋ยวเขาร้องเราหอยไม่ดัง
รับรอง
อันนี้ไม่ดำ